สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำลาย เอาลายง่ายๆกันก่อนเนาะ เป็นลายข้าวหลามตัดนะคะ ลายข้าวหลามตัด เราก็ตัดเชือกมา เราจะเป็นการผสมสีสองสีนะคะ เราก็ตัดเชือกมา ความยาวเชือกเท่าไหร่นะเหรอคะ เอาเป็นว่าอันสมมุติว่านี่เป็นโครงตะกร้าของเราเนาะ เราก็วัดเชือกไป 14 ทบค่ะ ก็จะรู้กันเบื้องต้นแล้วว่าการวัดเชือกวัดยังไงเนาะ เอาเป็น 14 ทบเราเผื่อยาวไว้ก่อนนะคะ 14 ทบจะยาวเหลือนะคะ แล้ววันนี้จะใช้เป็น2สีลายข้าวหลามตัดนะคะ เราจะใช้สีเขียวเป็นสีที่เป็นแต้ม และสีทองเป็นสีหลักนะคะ การสอดเชือก เราพันปลายเชือกแล้ว เอ้ย ด้านนี้ไม่ได้จุด เราจุดปลายเชือกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเชือกนับช่องไปเลยค่ะ สอดเชือกนะคะ เอาสีทองสอดก่อน สีทองสอดก่อน ขยับมาตรงนี้ สีทองสอดไป2คู่นะคะ การเว้นช่องเว้นช่องเดียวนะคะ อย่างนี้ นี่1คู่ เว้น1ช่อง แล้วมาใส่สีทองอีก1คู่ นะคะ แล้วใส่สีเขียว1คู่ค่ะ เว้นก่อนนะคะ เว้น1ช่อง แล้วก็มาใส่สีเขียว1คู่ แล้วก็สีทองค่ะ สีทอง2คู่นะคะ เว้นก่อน แล้วก็มาใส่สีทอง สลับกันไปอย่างนี้จนเต็มลูกตะกร้าของเรานะคะ สีทอง2เว้น สีเขียว แล้วก็สีทอง สีเขียวสลับกันไปอย่างนี้นะคะ สีเขียวแค่คู่เดียวนะคะ เมื่อสอดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ เขียวทองเขียวทองสลับกันไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงเชือกให้เสมอกันแล้วมัดเลยค่ะ มัดตัวปูไปก่อนนะคะ ลายข้าวหลามตัดนี่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับคนหัดทำนะคะ หัดทำเริ่มแรกเอาง่ายๆไปก่อนค่ะ มัดตัวปูไป สังเกตนะคะ เชือกเราจะสลับ สีหลักจะ2คู่นะคะ สีรองจะคู่เดียว สีเขียวนี่มันจะออกมาเป็นแต้มๆ แต้มจุดเหมือนมีจุด นี่ค่ะ พอมัดเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้สมมติให้ดูแค่ 4 5 6 ตัว 8 ตัว พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมัดตรงนี้อีกตัวหนึ่งก่อน พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาเริ่มที่สีทองก่อนเลย ก่อสีทองขึ้นนะคะ สีทอง หยิบสีทองมา อันนี้ตัวที่หนึ่ง หนึ่งตัวมี4ขานะคะ เราใช้2ขาใน แล้วก็สีทองอีกตัวหนึ่ง2ขาใน มัดเลยค่ะ มัดเป็นตัวปูนะคะ อย่างนี้ มัดเป็นตัวปู 1ตัว เสร็จแล้ว สีเขียวทำไง สีเขียวพาดทับมาค่ะ สีเขียว1เส้นพาดทับมาอย่างนี้นะคะ แล้วใช้สีทองพันไปเลย สีทองอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนขั้นบันได นี่4เส้น 1 2 3 4 ใช้ทั้ง4เส้นเนี่ย พันตัวสีเขียวไปเลยค่ะ 1 2 4เส้นนะคะ ใช้แค่4เส้น 3 4 แล้วสีเขียวอีก1เส้น มาค่ะ พันเหมือนเดิมเลย พันไปเลยค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ทำยังไง ทำเหมือนกันเลยค่ะ สีทอง สีทองนะคะ ใช้สองขาตรงกลาง อันนี้ก็สองขานี้ มัดค่ะ มัดตั้งหลักไว้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยสีเขียว สีเขียวเราเหลือ2เส้นเนาะ นี่เราก็เอามาเลยค่ะ พันค่ะ นี่นะคะ พอพันเสร็จแล้วเราจะได้ แบบนี้ สีทองก็จะมารวมกันตรงนี้เป็นมีทั้งหมด8เส้น เราหยิบเส้นริมสุดขวามือและริมสุดซ้ายมือ มามัด ใช้ไอ้ตัวที่เหลือ มัดเลยค่ะ มัดรวบ ดึงแค่พอหลวมๆพอนะคะ นี่ แล้วเราทิ้งไว้ก่อน เรามาทำฝั่งนี้ทำเหมือนกันกับที่เราทำตรงนี้นะคะ สีเขียวสีทอง นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ และสีเขียวมาเจอกันอย่างนี้เราจะทำยังไง มัดค่ะ มาเป็นตัวปูนะคะ เราจะพันเอาก็ได้แต่ว่ามัดดีกว่าเข้าใจง่ายดี ถ้าเราพันเอามันก็จะได้ จุด สีเขียวที่ยาวกว่านี้นิดนึง อันนี้เราจะใช้เป็นแบบมัด มัดใช่ไหม มัดเสร็จแล้วจะได้อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ มัดค่ะ มาเสร็จแล้วทำไงต่อ เราก็มาใช้สีทองนะคะ สีทองที่เรามัดรวบไว้เมื่อกี้ เราก็จะใช้ สีเขียวเป็นหลักเพื่อใช้ให้สีตัวสีทองพันนะคะ โยงไป ทะแยงทะแยงไปนะคะ ทะแยงไปทางนั้นประมาณ กะดูให้มันเป็นเหลี่ยมสวยๆอะค่ะ สีทองเมื่อตะกี้เรามี8เส้นรวบใช่ไหมคะ เราก็แบ่งมาใช้4เส้นนะคะ 1 2 3 4 นับออกมาไว้เลย 4เส้น แล้วก็พันไปเลยค่ะ พันไปเลยค่ะ 4 เส้นนะคะ 4 เส้นพันสีเขียว ใช้สีทองพันตัวสีเขียว และต้องพัน2เส้นเสมอ สีเขียวเราใช้2เส้นเสมอนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาต่อฝั่งนี้ค่ะ สีเขียวฝั่งนี้ก็จะดึงมา เพื่อที่จะให้สีเขียวมันมาบรรจบกันทั้งหมด4เส้นนะคะ อันนี้เราก็พัน เมื่อตะกี้เราแบ่งใช้อย่างละ4เส้น ฝั่งทางนี้ก็จะใช้สีทอง4เส้นเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แล้วสีเขียวก็จะมา บรรจบกันที่ จุดนี้4เส้นเหมือนเดิม แล้วก็มัด มัดไว้เลยค่ะ มันจะทำซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนกันไปตลอดเลย พอเราสีเขียวมาทางนี้ใช่ไหม สีทองมันก็จะมารวมกันตรงนี้8เส้น แล้วก็แบ่งมาใช้4เส้น แล้วก็ดึงมัดไปค่ะ ดึง พันไปอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วสีทองก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้8เส้น แล้วก็มัดเหมือนเดิม มัดหลวมๆ ต่อไปแล้วก็ใช้ตัวสีเขียวมาเป็นหลัก นี่แยงไปอย่างนี้ แล้วก็พันไปพันไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็น ลายข้าวหลามตัด ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนจบทั้งลูกเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ นี่นะคะ ลายข้าวหลามตัด